พายุไซโคลน พายุฤดูร้อนหย่อมความกดอากาศต่ำ วันนี้มีฝน 36 จังหวัด พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยง วันพุธที่ 3 พฤษภาคม ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ที่จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา 36 จังหวัด รวมถึงในด้านของภารกิจการติดตามเส้นทางของหย่อมความกดอากาศต่ำทั้ง2ลูก ลูกแรกบริเวณมหาสมุทรอินเดียที่อาจจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุไซโคลน และหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณพื้นที่ฝั่งทะเลจีนใต้ ที่อาจจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันพื้นที่ไหนที่จะได้รับผลกระทบกันบ้างเดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยนะครับแอดมินจะบอกว่าในช่วงนี้จะมีอากาศร้อนโดยทั่วไปร้อนจัดร้อนสะสมตั้งแต่วันที่ 3 จนถึง 7 พฤษภาคม 2566 และในช่วงบ่าย วันที่ 7 พฤษภาคมจะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาได้บางพื้นที่จะเริ่มจากอีสานก่อนส่วนฝนที่เน้นบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนจริงๆนะครับก็จะเริ่มจากในช่วงวันที่ 8 พฤษภาคมเป็นต้นไป จนถึง 12 พฤษภาคมเลยนะครับยาวเลยฝนรอบนี้ซึ่งนะครับในด้านของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะเริ่มทำงานแล้วตั้งแต่ในช่วงวันที่ 5 พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับแต่ในช่วงแรกลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามาปกคลุมจะมีการสวิงตัวในด้านของฝนฟ้าคะนองจึงยังคงไม่แน่ทิศนะครับในช่วงนี้อาจจะมาทางทิศไหนก็ได้แต่โดยภาพรวมแล้วตั้งแต่ในช่วงวันที่ 8 พฤษภาคมเป็นต้นไปฝนพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนจะเพิ่มมากขึ้นในทุกภาคทั้งภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑล ดังนั้นนะครับในช่วงนี้ใครที่จะหว่านไถเตรียมหว่านข้าวก็ให้รีบๆกันเลยนะครับเพราะตั้งแต่วันที่ 8 พฤษภาคมเป็นต้นไปฝนฟ้าคะนองพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศแจ้งเตือนการเข้าสู่ฤดูฝนในช่วงกลางเดือนนี้พฤษภาคม 2566 เดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำลูกแรกบริเวณพื้นที่มหาสมุทรอินเดียกันก่อนนะครับหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้คาดว่าจะเริ่มมีการก่อตัวในช่วงวันที่ 7 พฤษภาคม 2566 หลังจากก่อตัวก็จะมีการดึงดูดอุณหภูมิของน้ำทะเลมาเลี้ยงตัวเองและจะพัฒนาตัวขึ้นจากหย่อมความกดอากาศต่ำเป็นพายุดีเปรสชันและคาดว่าจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุไซโคลนมีทิศทางการเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือมุ่งหน้าเคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่ประเทศเมียนมาต่อไป รวมถึงจะมีผลกระทบต่อบริเวณพื้นที่ประเทศบังคลาเทศด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นพื้นที่ดังกล่าวก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเข้ามา ส่วนพื้นที่ประเทศไทยไม่ได้รับอิทธิพลโดยตรง แต่จะได้รับอิทธิพลโดยอ้อม โดยจะดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้มีกำลังแรงขึ้น โดยมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นนะครับ หลังจากที่ในด้านของประเทศไทยตอนบน ได้รับพายุฤดูร้อนชุดต่อไป คือในช่วงวันที่ 8-10 พฤษภาคม หลังจากนั้น 11-12 พฤษภาคม ฝนของพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน จะได้รับอิทธิพลทางอ้อม ของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ในด้านของตัวหย่อมความกดอากาศต่ำที่คาดว่าจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุไซโคลน และจะส่งผลอิทธิพลทางอ้อมทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นนะครับทำให้บริเวณพื้นที่ภาคใต้ ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก ภาคเหนือรวมถึงภาคอีสานมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น ส่วนหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณพื้นที่ฝั่งทะเลจีนใต้ เริ่มมีการก่อตัวบริเวณพื้นที่ด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์และเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ฟิลิปปินส์ทางตอนล่าง ก่อนที่จะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ทางตอนล่าง และเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ประเทศเวียดนาม ขึ้นฝั่งเวียดนามในช่วงวันที่ 12 พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับ ดังนั้นในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำทั้งสองลูก รวมถึงในด้านของพายุฤดูร้อน ขอให้ติดตามประกาศพยากรณ์อากาศและคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะครับ ส่วนในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้ 3-4 พฤษภาคม 2566 ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝน บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนจะลดลงนะครับ จากความกดอากาศต่ำจากความร้อนที่จะปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนทำให้มีอากาศร้อนถึงร้อนจัด มีฟ้าหลัวเข้ามาในตอนกลางวัน แต่ยังมีลมใต้พัดเข้ามาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนอยู่นะครับ จึงทำให้ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ดังนั้นในช่วงนี้ประชาชนบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ขอให้ระวังพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้นได้ ส่วนลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่มีกำลังปานกลาง พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามัน ภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้น ฝนตกหนักบางแห่ง ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ ระวังฝนตกหนักระยะนี้ไว้ด้วย ส่วนอ่าวไทยตอนล่างทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง เรือเล็กบริเวณอ่าวไทย ควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ 3 พฤษภาคม 2566 ส่วนฝุ่นละอองระยะนี้ ประเทศไทยตอนบน การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันอยู่ในเกณฑ์น้อยถึงปานกลาง เนื่องจากมีฝนตกบริเวณดังกล่าวและการระบายอากาศได้ดีนะครับ ภาคเหนือจะมีอากาศร้อนจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ ฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากเน้นจังหวัดเชียงใหม่ ลำปาง น่าน แพร่ ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศา และสูงสุด 35-41 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อน ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ ฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากเน้นจังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศา และสูงสุด 38-40 องศา ลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง อากาศร้อนและมีฟ้าหลัวเข้ามาในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ ฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากเน้นจังหวัดอุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศา และสูงสุด 37-40 องศา จากลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก อากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากเน้นบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศา และสูงสุด 34-39 องศา จากลมใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลอากาศร้อน และมีฟ้าหลัวเข้ามาในตอนกลางวัน ฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 26-29 องศา และสูงสุด 34-38 องศา จากลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศา และสูงสุด 29-36 องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออก ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนตกฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศา และสูงสุด 32-36 องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ดังนั้นขอให้ติดตามประกาศพยากรณ์อากาศและคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ส่วนการประกาศแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก จากล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ 6 นาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกฟ้าคะนองฝนตกหนักถึงหนักมาก 3 พฤษภาคม 2566 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาของวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลางพื้นที่สีเหลืองเน้นบริเวณจังหวัดภูเก็ต พังงา สุราษฎร์ธานี กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังฝนตกหนักในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ